มีปัญหาตรงที่เอ่อเป็นสิวอุดตันมากค่ะ เป็นสิวอุดตันมากแล้วก็เอ่อสิวก็อักเสบแดงเหินขึ้นมา พอพอมันอักเสบมากขึ้นหนูก็ไม่รู้จะทำยังไง ก็เลยไปฉีดยา ที่คลินิกนะคะ แล้วก็มันก็ยุบค่ะ ก็ยุบได้ประมาณสองสามวันค่ะ แล้วก็ เอ่อมันก็ขึ้นมาอีกค่ะ เพราะว่ามันเป็นสิวอุดตันมันก็ไม่หายจนเอ่อพี่สาวมีเพื่อนที่ใช้ผลิตภัณฑ์นี้ค่ะ หน้าเขาดำแล้วก็เป็นสิว แล้วใช้แล้วเขาก็หาย เขาก็เลยแนะนำให้หนูมาที่นี่ เอ่อมารู้จักกับดรสาโรจน์แล้วก็ให้หนูใช้ผลิตภัณฑ์ตรงนี้ก็ตอนนี้นะคะก็รู้สึก ภูมิใจแล้วก็ดีใจแบบ ที่หน้าตัวเองหาย เพราะว่าเมื่อก่อน คือไปไหนมาไหนก็หนูจะ เอาผมมาปิดหน้าทำหน้าม้าปิดบังสิวตลอดเพราะว่าสิวหนูอักเสบมาก แล้วพอใช้ดรสาโรจน์แล้วสิวหนูหน้าหนูดีขึ้น สิวหนูหายแล้วหนูไม่จำเป็นต้องปิดหน้าหนูไม่อายแล้วหนูกล้าที่จะออกไปข้างนอกอย่างเปิดเผยโดยที่จะไม่ต้องเอาอะไรมาปิดหน้า